โอ้นกกระยางแย่ครับคุย แย่จริงๆนกโอ้ยิงกระชอนเลย โอ้แหงกับกล้วยเครื่อง ตีเลียน โอ้คน โอ้นกกระยาง โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย นกหลาย รถที่เหยียบนกหรือนกที่เหยียบรถไปยังสิ โอ้ โอ้รถแห้งดีแท้นกก็หลายแท้ หุมกันบ้างดู โอ้ โอ้แห้งดีไว้นกหลายเว้ยโห หลายคักนกก็ได้ หลายจริงๆ โอ้ตาย นกกระยาง เป็นแถวเลยขาวอยู่เป็น นกกระเรียน เป็นนกบวชซีพุ่นเนาะบินโอ้ สนั่นเลย แถมรถมันก็บ่ย่านเนี่ยเอ้ารถเหยียบเอ้าเอ้าเอ้า โอ้ รถจะเหยียบมันยังบ่ย่านเลยเว้ย โอ้หลายคักหลายคัก โอ้ โตน้อยโตใหญ่โต ขาว หลายจริงๆหลายโพด
นกกระยาง
นกเยอะจริงๆรถไถใครอ่ะ ฮะ
รถไถ ติดอยู่ตั้งครึ่งวัน
ติดอยู่ที่ไหนอ่ะ
ข้างโพน
โพนไหน
นู่น
ต้นกล้วยเหรอ
เออ รถไถมาดึง
เอาไปติดได้ยังไงอ่ะโพนนี้หรือโพนนู้น
นี่โพนนี้โพนกล้วยทวน
เหรอ ไม่ติด
ยุบ
อ๋อมันยุบ นึกว่ามันติดได้ยังไง แม่มันก็ตีเร็วด้วยเนาะ น้ำอยากเยอะไป มันไม่เปิดน้ำทิ้งบ้างไว้จิตเนี่ย
โอ้ก็จะเอาเยอะกว่านี้นกกระยาง
<laughs> โอ้ เอา ตีกลับไปกลับมาเลยว่ามันหล่มบ่ นั่นนะ โอ้ นกกระยางตัวใหญ่ๆ งั้นเลยเนาะ ไอ้พวกนี้เนาะ
เออ
นี่ตัวใหญ่ๆ นี่ สามสี่ตัวนี่ใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อนเขาเลย ฝูงนั่นแหละ แม่ มองแล้วฝูงนี้หมดทั้งเกลี้ยงนี่ 700-800 หรือ 1,000 ตัวเนี่ยเนาะ
เอาหมด
โอ้ย ไม่กลับหรอกหนุ่ม มันอยู่ตั้งแต่หัวนู้นยันหัวเนี้ย มันบานแล้ว มันไม่รุมกันเหมือนไอ้นี่ มันออกไปนู่นนู่นน่ะ ปลายยูคาลิปนู่นน่ะ นกกระยางนั่นเลย โอ้ บินกันสนั่นเลยนู่นน่ะ โอ้ ฮะ อ๋อ
ซื้อ
โทรศัพท์ใหม่เหรอ เขาถ่านไม่ดีอะนะ
เอากินแล้ว 7-8 พัน
ก็เอาให้มันแรมมัน
30 แรมเยอะดี เพราะไปเลือกเอาแรมเยอะๆ ไปเลย
เออ
7,000 กว่า 8,000
62 แรมหรือ 34 42 แรม 62 แรมแล้ว รุ่นนี้ยุทธนี่ รุ่นนี้มันไม่เกือบ 6 กิกกันเลย รุ่นฉันยัง 4 กิก ต้องซื้อแรมเยอะๆ ครับ ข้อมูลมันถึงมาก ถ้าซื้อไม่เยอะมันก็ไอ้
เดี๋ยวเครื่องของยุทธชัยก็ซิมเข้ากันไม่ได้ เหมือนของเรามันซิมใหญ่
ของเขาที่ซิมถอนหรือซิมฝัง
ซิมถอน
ของเขาที่ซิมถอน
เออ
เขากด เขาใช้
ข้าง
เออ เขาใช้สปริงยัดใส่
เออ
และอย่างของ
ของคนแบบเหน็บเข้าไป
โอ้ ใช้กันไม่ได้แล้วงั้น
นอกจากเราไปเปลี่ยนเอาเบอร์เก่าเลย เปลี่ยนซิมใหม่ใช้เบอร์เก่านะ
ซิม โอ้ย จบคลิปไปแค่นี้กันแล้วกัน